บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโวจะ อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามพลวา ปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหา อิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิขันละขันติปันทิตาติ อาตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติ อปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเอเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิมยหังเอตระหิเออาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังนะมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมาทัสตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะ นะ สาสุธา วิปสันนมะนะนาวิลาพิโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอามนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนัตตมัทขุงทิสาสภาปุถาอหุง สัตตสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกปุเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยะขานังปริยุปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชา ทัตตรัตโถปสาสติคันธพานาอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุ ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะ ติมพโรสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาภูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตาราอาคู ปายะปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนา สรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะยุทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตโตหารคชามิสกาจะยสันลิสิโน ทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชติมนามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกนหัสสะมันทิยัง เอถะคณหะทะพันธถะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปาริวาเลถะมาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุวาวัตถิ สังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาสเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปรมิตะปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อทุช อทุต ตระสัตตมัคคลานุภาเวนะฉัพพันธรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปาลา มิตานุภาเวนะทัสสปรมัตถ ปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะ เยยธรรมะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมจักขันธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติญานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตาสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาภาเวนะ นุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขโทมนุสโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสังสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปพตวะนะภูมิคังคามหะสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต นักขตยะ นักขตยะขภูตานังปปะคะหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขตยะขภูตานัง ปาปะคะหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเว นักขตยะขภูตานังปาปะคะหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตคาถาอติตังนาวนะวาคะเมยะนปะภิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรถึงมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง อัทตีตัมปะหีนันตังอปัตตอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังสัตตสัตตวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุภรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปังโอหะอโหรัตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติ มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชะลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนา เปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมัตกัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมปิกริสสามิกัลยาณัง วาปาปะกังวาสัตตทายาโทภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวก ขิตัพพัง เราทั้งหลายควรคำนึงพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ